แล้วครับมีมากมีน้อยเท่านั้นเองโอ้ยช็อตนี้สุดจัดประหลัดบอกครับประหลัดลาออกยังกลับมาบอกว่าช็อตนี้สุดจริงฮะโอ้โห โอ้ยปังไม่ไหวจ้า10มา
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด หรือคิดว่าตัวเองดวงดี จะรออะไร ไปกันเลยสิวะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมเฮง789 Channel กับเกม Lucky Neko ครับเกมสล็อตค่าย PG นั่นเองครับวันนี้ก็อยู่กับค่ายเกมดีๆอย่าง The God 789 อีกเช่นเคย เพื่อนๆคนไหนสนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเริ่มที่ bet 50 ก่อนครับผม จะไม่มีเวลามาตามนะครับถ้าจัดหนักตั้งแต่ไม้แรกเลยฮะ จัดไปครับจัดไปฮะ มา ไม้แรกจัดไปครับผม10ไม้ไม่มีของแถมใดๆทั้งสิ้นครับ มาขอตัวคู่เยอะๆก่อนแล้วกันครับช่วง5ไม้แรกโอ้โหมาตามคำขอสวยงามเหลือเกินฮะ แจ็คต้องเข้าแล้วล่ะฮัลโหลโอ้โหไอ้แจ็คเข้ไม่เข้าครับ จัดมาครับคูณ14เหลือ6ไม้โอ้โหสวยงามเหลือจะเชื่อ 18 6ไม้โอเคเวลีกูด มา ปึ๊บสวยฮะ20เหลือ5ไม้ได้ตามคำขออย่างนี้ปังแน่จ้าโอเค แจ็คไปโอ้โห งามหยดย้อยงามหยดติ่ง ช็อตนี้รู้เรื่องเลยฮะโอ้โหเอไม่มาไม่ได้นะจ๊ะ โอ้โห มาทุกช็อตเข้าทุกดอกจัดทุกเม็ด สวยงามครับ โอ้โห จัดว่าเด็ดจัดว่าดึกจัดว่าเดือดเลยครับช็อตนี้ โอเค very good ครับ มา คูณ22เหลือ2ไม้คูณ26เหลือ1ไม้ครับ แมวมาคูณ32เข้าไปแล้วฮะ ปึ๊บ สวยครับของมันต้องมีอีกจังหวะนึงไม่มีฮะไม้แรกมีกำไรไปแล้วครับสวยแล้วฮะตั้งแต่ไม้แรกเลยครับ โอเค very good จัดต่อแน่นอนฮะ ไม่มีไม้เดียวแล้วเลิกราแน่นอนครับมาของกำลังขึ้นฮะ เอากำไรไปต่อยอดครับ ขอสวยๆแบบเมื่อกี้ก็พอครับไม่ได้ขออะไรเยอะเลยฮะ ปึ๊บโอ้โห10มาแล้วแหละ เขาปั่นต้องเข้าครับเขาปั่นไม่เข้าแล้วน้องแมวผมไปไหนฮะ น้องแมวมาหนึ่งฮะ น้องแมวมาเป็นเข่งสวยเหลือเกินเรียกอะไรก็มาไปอย่างนั้นเต็มไปหมด น้องแมวอยู่ไหน ฮัลโหลโอเคเข้าปั่นไป แจ็คแจ็คไม่มีโอ้แจ็คเก้ เหลือ4ไม้เพิ่งจะคูณ12ครับถัดมายังไม่มาแมวก็ยังไม่มีฮะ
Oh no!
เอาแล้วเอาแล้ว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  ความเจ็บปวดไปเยือนแล้วมั้งเอาหน่อยเอาหน่อยฮึบสวย หน่อยเอาอีกเอาอีกโอ้ยขาดทุนแน่นอนแต่ขอขาดทุนไม่เยอะนะจ๊ะ มาไม้สุดท้ายขอปังๆหน่อยครับ ขอจังหวะสวยๆขอจังหวะช็อตปังๆฮะอึ๊บสวยโอเค ขาดทุนก็ไม่เยอะแล้วครับช็อตนี้โอเคอยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้ครับ เกณฑ์ที่พอรับได้อยู่ครับ เพิ่มไปแล้วเพิ่มไปแล้วฮะ มาปั่นเที่ยวครับปั่นกว้างไว้ก่อน เผื่อเข้าฟรีเกมครับ มา โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้ามามีตัวคูณด้วย 10เหลือจะเชื่อ โอเคตัวคูณอีก ทิ้ง สวยเกินเข้าไปไม่สวยอย่างงี้ อึ๊บโอ้ยอะไรครับเนี่ย แตกนอกโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยขาดช็อตนี้ ขาดน่าเกลียดเกิน ช็อตเมื่อกี้ขาดน่าเกลียดเกินนะ ไปครับสวย มา เก็บ400ไปเลยครับจัดหนักไปก่อนเลยครับก่อนซื้อจบอีกทีนึงครับ มาเผื่อเข้าฟรีเกมครับลองดู ของทีจัดมาที มา จัดมาให้ทีเถอะ ขอเข้าฟรีเกมน้อยเอาซื้อเองนะครับ จัดไปโอ้12ไม้มีของแถมครับ มา เข้าเนื้อเล็กน้อยนะเข้าเนื้อเล็กน้อยเอาของฟรีโอ้ยของฟรีมีอยู่จริงกดหยุดแม่งเลย โอเคครับเติม20ไม้โอ้ยไม่ค่อยจะเคยพบเคยเห็นสักเท่าไหร่นะ
Wow.
ขอหน่อยเถอะขอแมวเยอะๆก่อนเลยครับช่วงแรก มาเป็นขบวนการแมวเรนเจอร์ก่อนเลยมา จัดมาฮะแมวมาอีกมา รายจ่ายมาด้วยก็ดีเหมือนกันนะโอ้โหเงียบเลยฮะ โอเค จัดหนัก จบฮะรอบเดียวจบเลยฮะ มา4ไม้คูณ16แมวมาอีก แมวอย่างเดียว เดี๋ยวจัดหนักเอง แจ็คมาโอเค แมวมาเติมอีกหน่อยครับ
Wow.
สั่นอย่างนี้จบฮะ24คูณ24กับ12ไม้เอาจัดเข้าไป คูณ30จัดเข้าไป เดี๋ยวเหอะขอชุดใหญ่ๆหน่อย ขอชุดใหญ่ๆหน่อยคูณ34แล้วเงียบเลยเฮ้ย20ไม้นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาหน่อย เอาเฮ้ยเฮ้ยฮัลโหล หลู่เรื่อง มาหลู่เรื่องหวายต่อมาหลู่เรื่องโอ้ยสุดสุดจัดฮะ
Oh no!
เฮ้วีกูด ขออีกหน่อยครับขออีกหน่อยคิง10มา10ต้องเข้าแล้วแหละไม่เข้าครับไม่เป็นไรฮะ ไม้นี้จบแล้วแยกทางเลยครับกำไรมีแล้วครับมีมากมีน้อยเท่านั้นเองโอ้ยช็อตนี้สุดจัดประหลัดบอกครับประหลัดลาออกยังกลับมาบอกว่าช็อตนี้สุดจริงฮะโอ้โห
Oh no!
โอ้ยปังไม่ไหวจ้า10มา ปังเกินปังเกิน ไม่ใช่ปังปีนาศด้วยครับช็อตนี้ปังจริงๆฮะโอ้โห คูณ46เกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเห็นครับกับ Lucky Neko ฮะ ไป ขออีกช็อตหนึ่งได้ไหมฮะคูณ50แล้ว ขอช็อตจากราหน่อยโอเค52คิงแล้วเป็นวายต่อด้วยโอ้โห
Wow.
สุดสุดเน่ สุดเน่โอเค พอครับผมพอเลยฮะโอ้โห ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับผมเฮง789 Channel ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับคลิปดีๆผมจะทำออกมาเรื่อยๆครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบาย